สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม นะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับ เจอกันด้วยเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ มีสิริธโลมีเสือกระโจนมีบัวเล็กแล้วก็มีหันข้างบล็อกรางคู่นะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้สะสมนะครับมากๆนะครับณปัจจุบันนะครับราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับเข้าถึงง่ายนะครับทุกรุ่นทุกวัยนะครับผม นะครับผมเองก็เป็นคนสะสมนะครับแต่เรามา แบ่งปันความรู้นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมพร้อมจุดจ่ายตังค์นะครับเบสิกเบื้องต้น นะครับพี่ๆท่านใดเก่งแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่เป็นมือใหม่นะครับเพิ่งหัดสะสมนะครับเพิ่งหัดส่องนะครับหัดศึกษาเข้ามาชมได้นะครับพี่ๆครับ นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สะสมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับมาเรามาชมเหรียญแรกกันเลยนะครับผมสิริธโรนะครับเป็นรุ่นบล็อกโอสั้นนะครับปี 2526 ทองแดงลมดำ นะฮะถือว่าฟอร์มนี้นะครับถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย นะฮะแต่บอยให้ดูตำหนินิดหน่อยครับมีแตะปลายนะครับตรงจมูกนิดหน่อยนะครับผมสิริธโรส่วนใหญ่แล้วจะแตะปลายอย่างนี้นะพี่ๆนะครับเพราะว่าจมูกหลวงปู่ค่อนข้างที่จะโด่งคมนะครับเห็นไหมครับ นะครับบล็อกโอสั้นนะครับสิริธโรนะครับเห็นไหมคำว่าโรนะครับโอสั้นนะครับโอสั้นก็จะพันบวกลบนะครับผม ไม่ได้แพง นะครับนี่รูเจาะนะครับธรรมชาติ นะครับ ถ้าเป็นโอ ยาวนะครับผมแล้วก็วงเดือนก็จะ แพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับผม ที่สำคัญขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะครับเห็นไหมครับ ทองแดงรมดำนะครับผิวเดิม นะครับรับประกันผ้าแท้ผิวเดิมนะครับ ใครอยากได้ขึ้นคอนะครับทักมาหาน้องได้นะครับ นี่ฮะเดิมๆธรรมชาติมากๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะโอสั้นนะครับพี่ นะครับ เรามาดูด้านหลังครับรูเจาะนะครับนี่เป็นรุ่นสุดท้ายที่ ท่านหลวงปู่ปลุกเสกแน่นอนนะครับปี26นะครับนี่ยันตะกร้อคมๆนะครับพี่ๆนี่ นะครับเนี่ย26นะครับ มาเดี๋ยวพามาชมขอบตัดนะพี่ๆนะ ครับขอบตัดก็สามารถชี้ขาดได้นะครับ เป็นจุดจ่ายตังค์นะครับตัดต้องเป็นตัดฉีกนะครับ เราจะสร้างจุดตายให้ตัวเองตรงไหนก็ได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นะครับ เราถนัดจุดไหนเราก็ดูจุดนั้นนะครับพี่ครับ นะครับไม่ต้องไปตามใครนะครับ นะครับตัดต้องเป็นตัดฉีก 2520 บวกลบนะครับผมต้องเป็นตัดฉีกนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ ใครอยากได้ไปใช้นะครับผมทักมาหาน้องได้นะครับ ย้ำนะครับเป็นบล็อกโอสั้นนะครับเนี่ยนะโอสั้นนะครับ นะครับผม พระดีที่น่าใช้นะครับนะฮะ หลายๆรุ่นค่อนข้างมีประสบการณ์นะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่นะครับผม ไม่ใช่แค่แคล้วคลาดนะครับผมเมตตาด้วยนะครับผม ไม่ใช่แค่แคล้วคลาดนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับเมตตาด้วยครอบคลุมพุทธคุณแน่นอน นะครับผม ต่อไปครับเป็นบัวเล็กนะครับบล็อกสายฝนนะครับบล็อกสายฝน สวยๆนะครับจมูกเต็มๆนะพี่ๆนะ หลวงปู่ตั้งใจสร้างมากนะครับบัวเล็กกับบัวใหญ่นะครับสร้างที่บ้านเกิดหลวงปู่เองนะครับบ้านเกิดผมนี่แหละอำเภอพนมไพรนะครับผมเป็นคนอำเภอพนมไพรนะครับ นี่บัวเล็กนะครับบล็อกสายฝนปิตุภูมินี่คือ บ้านเกิดนะครับกลับบ้านเกิดปิตุภูมิถิ่นฐานบ้านเกิดของเรา นะฮะ นะครับถ้าเป็นบัวใหญ่จะสร้างที่วัดโพไซเลยซึ่งเป็นบ้านเกิดหลวงปู่เลยนะครับส่วนถ้าเป็นบัวเล็กจะสร้างที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัดศรีมงคลนะครับ เป็นบล็อกสายฝนอ่ะเรามาดูเลยบล็อกสายฝนนะครับผมถ้าเป็นก้อนเมฆตรงนี้จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยนะครับจะเป็นขรุขระนะครับจะเห็นได้ชัดว่า ผิวไม่เรียบ <coughs> นะครับถ้าเป็นนวะขอบสตางค์นะครับผม คอเหรียญจะหนาตรงนี้จะหนาปึ๊กเลยนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ขอบเหรียญจะเป็นเหมือนเหรียญบาทนะครับเหมือนเหรียญ5เหรียญบาทนะครับ ปิตุภูมินะครับ มาเรามาดูสายฝนนะครับหยิบพระมาเราดูฟอร์มพระก่อนเลยอันดับแรกนะครับดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ เห็นไหมครับเส้นกระแสคำว่าหลวงนะครับ บางทีก็มาขึ้นคำว่ากาหลงก็มีนะครับผมแล้วแต่นะครับผม นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องขึ้นจุดไหนจุดหนึ่งนะครับพี่ๆ นะครับอ่ะเรามาดูบล็อกสายฝนกันเลยนะครับนี่ฮะเส้นกระแสสายฝน นะครับขนานนะครับกับแขนขวาหลวงปู่เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ในร่องบัวก็มีไหมครับในร่องบัวเส้น ขนานมาเห็นไหมครับ โค้ดสออยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะ จุดที่2ครับผมมาดูฝั่งแขนซ้ายหลวงปู่นะครับผม นี่เห็นไหมครับเส้นสายฝนเห็นไหมครับ จากบัวเห็นไหมครับ ทะแยงลงมาแขนซ้ายหลวงปู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่พี่ เห็นเนาะนะครับผม ขยับลงมาครับตรงหางนะครับหางเสือก็จะมีเป็นป้องๆเห็นไหมครับ เป็นป้องๆแล้วก็จะมีเส้น สายฝนนะครับพาดไปพาดมาเห็นไหมครับ คมๆเลยนะครับ จุดนี้นะพี่นะนี่จะมีเส้นสายฝนวิ่ง เต็มเลยนะครับผมตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็มีพาดลงมานะครับ นี่ นะครับ จุดต่อมามือนะครับมือหลวงปู่นะครับผม นี่ครับนิ้วเรียงเรียวสวยนะครับผม ไม่มีบากตัดนะฮะไม่มีตัดเฉียงอย่างนี้นะ ไม่มีแบบเป็นมือแล้วก็ตัด เป็นรอยขีดขวางอย่างนี้ไม่มีนะครับเนาะ อ่ะเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับสายฝนค่อนข้างชัดเจน นะครับฝั่งนี้เห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมครับข้างแขน นะครับ ด้านหลังครับปีตุภูมินะครับนี่ นะครับยันตะก้อนะครับคมๆนะครับนี่ฮะ วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พื้นตึงๆไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนะครับสุดท้ายเราต้องดูที่ตัวตัดนะครับผมฟอร์มนี้สวยมากนะพี่ๆนะ ครับจมูกเต็มมากเลยนะครับ นะครับปี2522ครับตัวตัดต้องตัดฉีก นะครับเท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ พี่ๆสามารถสร้างจุดตายให้ตัวเองได้เลยชอบตรงไหนนะครับที่เราคิดว่าเราดูถนัดนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นด้านล่างเหรียญนะครับประมาณสัก6 นาฬิกา นะครับพลิกมาดูฝั่งนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่ความถนัด นี่เห็นไหมครับตัดฉีก นี่ครับ นะครับนะ นี่นะครับผมบล็อกสายฝนนะครับ ต่อไปครับเป็นเสือกระโจนนะครับบล็อก ไม่ใช่เสือกระโจนปี22นะครับขออภัยนะครับผมโอ้ยพูดลิ้นนัวกันแล้วผมก็เลยนะฮะ <laughs> มามี2เหรียญให้ชมนะครับผม ดำดุกับสว่าง มาเรามาดูดำดุก่อนเลยแล้วกันนะครับพี่ๆครับดำดุนะ สวยมากๆนะครับ นี่กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับดูใบหน้าหลวงปู่ก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมนะ นี่นะครับ นะครับจุดไข่ปลานะครับเส้นวิ่งในร่องน้ำนะครับคมชัดเห็นไหมครับขวามือ นะครับในร่องน้ำตรงนี้นะครับ วิ่งไปเลย ทั้งสองข้างนะครับในรูในร่องน้ำนะครับนะ ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับคมๆลากไปเลยนะครับ นี่ นะครับมา ใต้เข่าหลวงปู่ครับนี่ก้อนเนื้อเกินนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายต้องจบตัวตัดอยู่ดีพี่โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับจุดเดียวนะโค้ดนะครับ โค้ดมะจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ นะครับเสือกระโจนต้องตอกตรงนี้นะพี่นะ นะครับ พื้นคมๆนะครับนี่ฮะหลวงพ่อสุด วัดกาหลงตัวหนังสือก็จำได้นะครับเป็นฟอนต์จำดีๆนะครับนี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวน้องจะพามาดูตัวตัด นี่ฮะตัวหนังสือให้แม่นๆ นะครับ ตัวตัดไม่มีทางลอกเลียนแบบได้ นะครับผมด้านหลังมาของรูเจาะครับนี่ นะครับกรอบปิ้นตั้งธรรมชาตินะครับ ดูฝั่งนี้สิ นี่ครับ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสไม่รู้เป็นอะไรพี่ นี่เห็นไหมครับยันตะกร้อคมๆรูเจาะ นะครับไม่เอียงนะครับไม่ปิ้นแบบ โอเวอร์จนเกินไปนะครับนี่ครับ พื้นตึงๆเห็นไหมครับ นะครับหน้าเหรียญหลังเหรียญก็ ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับสุดท้ายนะฮะตัวตัด นะครับมาดูตัวตัดกันนะครับตัวตัดก็จะเป็นชี้บ่งได้ นะครับว่าพระเรานะครับผม เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวน้องจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างตัวตัด2เหรียญว่าเหมือนกันหรือเปล่า สักครู่นะครับเนาะมืออาชีพมือสมัครเล่นไม่ใช่มืออาชีพขอโทษนะครับเรามาดูหันหลวงปู่ไปฝั่งขวานะพี่ๆนะหันหลวงปู่ไปฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งนะกล้องไม่โฟกัส นี่ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นใบตัดไหมครับตรงกันเห็นไหมครับ นี่ นะครับตัดฉีก นี่ครับพี่ จุดที่2นะครับพลิกหลวงปู่ไปฝั่งซ้าย นะครับนี่หันองค์หลวงปู่ไปฝั่งซ้ายนะครับผม หันยันตะกร้อมาฝั่งขวานะฮะนี่ เราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับจุดจ่ายตังค์ เราจะสร้างจุดตายให้ตัวเองตรงไหนก็ได้นะครับนะ พี่ๆไม่จำเป็นก็ทำตามเหมือนผมก็ได้นะครับแต่ผมดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับผมตัดฉีกเห็นไหมครับ สามารถดูได้นะครับพี่ครับ นะครับจำพิมพ์พระให้แม่นๆนะครับ สนนราคาพันกว่าบาทครับพี่ครับสำหรับเสือกระจนปี22พันกว่าบาท นะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายนะครับสนนราคากลางนะครับประมาณพันกว่าบาท นะครับผมมาเรามาดูเหรียญหันข้างบล็อกรางคู่ดีกว่าครับสวยมหาโหดนะครับผมไม่ธรรมดาเหรียญนี้ นะครับนี่ฮะยังไม่ได้ลงกล้องนะพี่นะครับสวยมากนะครับ บล็อกรางคู่นะครับนี่โอ้โห นะครับผม เลี่ยมขึ้นคอนี้ คือแบบ สมใจมากๆนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับหยิบเหรียญมาครับเราดูพิมพ์พระก่อนเลยนะครับผมนี่ฮะ นะครับผมเป็นบล็อกหูติ่งนะครับบนหูหลวงปู่นะครับจะมีติ่งเล็กๆนะครับตรงนี้นะ มีไม่มีก็ได้นะครับพิมพ์บล็อกหน้านะครับจะมีไม่มีก็ได้นะครับ ดูเจาะเห็นไหมครับธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยนี้ นะครับผมด้านหน้าไม่ค่อยมีอะไรครับพี่ครับจำฟอนต์พระจำพิมพ์พระอย่างเดียวครับ นี่ครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวบอยให้ดูขอบตัดนะครับเป็นจุดจ่ายตังค์ นะครับด้านหลังครับนี่ฮะรูเจาะนะครับธรรมชาตินะครับไม่เอียง นะครับนี่ฮะรางคู่ครับจะมีรางรถไฟนะครับ เห็นไหมครับ2เส้นตรงว่า80ปีนะครับในเลข0ก็ต้องมีนะครับในเลข0ก็จะพลาดไปเลยนะครับ ในเลข0ตรงนี้ นี่ นะครับ เหรียญนี้สวยมากเลยพี่ อ่ะเรามาดูขอบปิ้นข้างเหรียญกันหน่อย นะครับผมนี่ฮะขอบปิ้นก็ธรรมชาตินะครับไม่ได้ปิ้นพับจนเกินไป ไหมครับ สองข้างเลยนะครับนี่ นะครับไม่ได้ปิ้นพับจนเกินไป นะครับผมจบที่ตัวตัดนะครับผมจุดแรกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม พลิกเหรียญมาเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัดฉีกนะครับ หรือใครจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัด ตรงนี้ก็จะเป็นร่องฟันตัดค่อนข้างที่เป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับ นี่ นะครับ จุดที่2ครับ หันองค์หลวงปู่ไปฝั่งซ้ายนะครับ นะครับผมสักประมาณสัก เลข2แล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับประมาณสักเลข2 2 โมงบ่าย 2 โมงครับ ประมาณนี้นะ ครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ครับตัดฉีกเห็นไหมครับพี่ๆ กล้องไม่ค่อยโฟกัสไม่รู้เป็นอะไรพี่ๆนะครับโทรศัพท์ผมก็ error แล้ว นี่ครับเนาะเห็นไหมพี่เนาะ นี่ นะครับผม พอแล้วแค่นี้เรา จ่ายตังค์ได้แล้วครับพี่ๆนะครับ basic เบื้องต้น นะครับผมขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์ดูจนจบนะครับหลายๆท่านนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม นะครับ EP นี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับอยากแบ่งปันกับน้องก็หลังไมค์หาน้องได้นะครับผม นะครับรับประกันพระแท้ผิวเดิมตลอดชีพครับสวัสดีครับ